การเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งไม่ใช่งานง่าย และสิ่งที่คุณ Yuval Noah Harari ทำก็คือการย่อยประวัติศาสตร์ตั้งแต่เมื่อ 70,000 ปีที่แล้ว จวบจนถึงศตวรรษที่ 21 ให้ออกมาจบได้ใน 600 หน้าฉบับภาษาไทย แถมเขียนออกมาให้อ่านสนุก อยากพลิกหน้าต่อไปอ่านต่ออีกต่างหาก การสร้างสรรค์ผลงานให้ได้แบบนี้นะไม่ใช่งานง่ายเลยนะคะ หนังสือเล่มที่ว่าก็คือเซเปียนนั่นเองค่ะ หนังสือของคุณฮารารีตอนนี้ก็ตีพิมพ์ไปแล้ว 45 ล้านเล่ม แปลไปแล้ว 60 ภาษาทั่วโลกนะคะ ก็มีคนมองแหละว่าคุณฮารารีก็คงเหมือนคนดังหน้าใหม่ทั่วไปบนพรมแดง เป็นนักวิชาการสายฮิปสเตอร์ที่เอาประวัติศาสตร์น่าเบื่อมาปัดฝุ่นเล่าใหม่ด้วยภาษาแบบหนังสือพัฒนาตัวเองก็เลยขายดี ว่าง่ายๆเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่แค่นั้น เขาคงเป็นเหมือนกระแสดังชั่วครั้งชั่วคราวในซิลิคอนวัลเลย์ที่มาแล้วเดี๋ยวก็คงไป คุณฮารารีเป็นนักประวัติศาสตร์ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เป็นนักวิจัย เป็นชาวยิว เป็น LGBTQ เป็นวีแกน แล้วก็นั่งสมาธิมาแล้ว 24 ปีค่ะ มาดูมุมมองของเขาคนนี้ที่มีต่อการทำสมาธิกัน วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นัทอยู่ดีๆ ดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ มาดูคำถามแรกกันเลยค่ะคุณบอกว่าถ้าไม่ได้นั่งสมาธิ ตอนนี้คุณก็จะยังทำวิจัยเรื่องประวัติศาสตร์สงครามในยุคกลางต่อไป ไม่ได้มาสนใจเรื่องมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลหรือว่าไซบอร์ก การทำสมาธิมีผลกับคุณยังไงบ้างในฐานะนักประวัติศาสตร์ คุณฮารารีบอกว่าสมาธิมีผลกับเขา2อย่าง อย่างแรกเลยก็คือความสามารถในการโฟกัส เวลาที่เราฝึกฝนจิตตัวเองให้โฟกัสกับอะไรสักอย่าง อย่างเช่นลมหายใจเนี่ย มันจะทำให้เรามีหลักเวลาต้องไปโฟกัสกับอย่างอื่นที่มันใหญ่กว่าและเราจะตอบตัวเองได้ว่าตรงส่วนไหนที่มันสำคัญและส่วนไหนคือสิ่งที่มันอยู่รายล้อม หลักในการโฟกัสแบบนี้คือสิ่งที่เขาได้จากการทำสมาธิแล้วเขาก็เอามาใช้ในงานวิชาการ คุณฮารารีเล่าว่ามันยากนะ การที่จะต้องจัดการข้อมูลมหาศาล เพราะว่าต้องจัดการกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานขนาดนั้น พวกรายละเอียดยิบย่อยปลีกย่อยทั้งหลายเนี่ยมันพร้อมที่จะดูดเราให้จมลงไปแบบหยุดอยู่กับข้อมูลยิบย่อยตรงนั้นทีต้องมาระวังกับตรงนี้ทีอ่ะมันยากมากเราจะต้องคอยเตือนตัวเองตลอดเวลาว่าอันไหนคือสิ่งที่สำคัญจริงๆของช่วงเวลานั้น อันไหนคือเรื่องที่มันสำคัญจริงๆในช่วงเวลานี้ หลักในการโฟกัสแบบนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาได้มาจากการทำสมาธิค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณฮารารีได้รับจากการทำวิปัสสนานะคะ เขาเล่าอย่างนี้ค่ะว่ากระบวนการการฝึกวิปัสสนาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ที่จะแยกแยะว่า fiction กับ reality อ่ะมันต่างกัน มันทำให้เขามองเห็นได้ว่าอันไหนคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ และอันไหนคือเรื่องราวที่เราแต่งขึ้นเราสร้างขึ้นเอง 99% ของสิ่งที่เราจับสังเกตได้อะมันคือเรื่องราวที่เราปรุงแต่งขึ้นเองในจิตของเราค่ะ ประวัติศาสตร์ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ คุณฮารารีบอกอย่างนั้น เขาบอกว่าผู้คนถูกถาโถมใส่ด้วยข้อมูล อันนึงก็เป็นเรื่องเล่าจากฝั่งศาสนา อันนึงก็เป็นเรื่องเล่าที่ผู้นำในชาติเขาประกาศออกมา อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องเล่าจากฝั่งเศรษฐศาสตร์ว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไง แล้วคนก็นำเรื่องราวเหล่านี้มาประกอบร่างเข้าด้วยกัน แล้วเรียกสิ่งนี้ว่าความจริง ความฝันสูงสุดในฐานะนักประวัติศาสตร์ของคุณฮารารีก็คือว่าเขาอยากจะถ่ายทอดออกมาให้คนได้เห็นว่าอะไรคือความจริงที่มันเกิดขึ้นกับโลกของเราจริงๆกันแน่และอันไหนคือเรื่องปรุงแต่งที่มนุษย์ผลิตซ้ำกันต่อเนื่องมาเป็นพันๆปี ก็ไม่รู้แหละว่าเพื่อต้องการใช้อธิบายสถานการณ์หรือว่า เพื่อควบคุมโลกใบนี้ให้มันหมุนไปในทิศทางที่พวกเขาต้องการกันแน่ คำถามที่2 คุณบรรยายแล้วก็ให้สัมภาษณ์หลายที่มากเลยว่าการนั่งวิปัสสนาหล่อหลอมคุณให้ออกมาเป็นคุณอย่างทุกวันนี้ รวมถึงความสำเร็จที่ได้รับด้วย อยากให้เล่าเรื่องตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ คุณฮารารีเล่าว่าตอนที่เขาทำปริญญาเอกอยู่ที่ออกซฟอร์ดเนี่ยก็มีเพื่อนกันเนี่ยแหละ ชวนแบบตื้ออยู่นั่นแหละว่าให้ไปเข้าคอร์สวิปัสสนา เขาก็มองว่าแบบ ไสยศาสตร์อะมูมากๆอะแล้วด้วยเนื้องานของเขาอะนะคะ เขาต้องอ่านพวกตำนานเทพปกรณัมเนี่ยเยอะมากอยู่แล้ว ในหัวเนี่ยไม่ได้อยากจะรับรู้ข้อมูลเทพเจ้าผีสางอะไรเพิ่มเติมอีกหรอกนะ ก็เลยปฏิเสธไป แต่ว่าก็ได้เพื่อนคนนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่ตื้อสุด ตื้อเก่งจริง ตื้ออยู่ยาวนานเป็นปีจนสุดท้ายเขาก็ อ่ะ ยอมลองไปดูหน่อยก็ได้คุณฮารารีเล่าว่าความเข้าใจของเขาในตอนนั้นเกี่ยวกับการทำสมาธิมันมีน้อยมากเลย แล้วเขาก็คิดเองเออเองอะว่า สมาธิก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพปีศาจพลังประหลาดอะไรทำนองนั้น ก็เลยทำให้ตอนที่เขาไปเข้าคอร์สสมาธิเนี่ย เขาอึ้งไปเลยว่า อ้าว จริงๆแล้วเนี่ยการฝึกฝนทำสมาธิเนี่ยมันคือแบบนี้เองหรอกเหรอ คนที่เป็นครูสมาธิของคอร์สนั้นเนี่ยก็คือท่านโกเอนกาค่ะท่านก็จะให้คนที่มาเรียนนั่งขัดสมาธินะ แล้วก็หลับตา จากนั้นก็โฟกัส สำรวมจิตไปที่ลมหายใจเข้าออกทางจมูก ไม่ต้องทำอะไร ท่านโกเอนกาพูดย้ำคำนี้บ่อยมากนะคะ อย่าพยายามควบคุมลมหายใจ อย่าไปบังคับตัวเองให้หายใจวิธีนั้นวิธีนี้ แค่มีสติรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ตอนที่ลมหายใจเข้าผ่านเข้ามา ให้รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ลมเข้ามาแล้วนะ และถ้าหลุดโฟกัส จิตเริ่มเตลิดไปในความทรงจำหรือภาพฝัน ก็แค่รู้ตัวว่า อ๋อ จิตเตลิดไปจากลมหายใจแล้วนี่เอง คุณฮารารีก็แบบ เรื่องสำคัญขนาดนี้ทำไมไม่เคยมีใครบอกเขามาก่อน คอร์สสมาธิ 10 วันนั้นนะมันคือยาก ยากสุดในชีวิตแหละ เพราะว่าการทำให้ตัวเองต้องโฟกัสอยู่แต่กับความจริงอ่ะ มันเป็นอะไรที่ยากมากเลย เพราะว่าจิตของเราอ่ะมันคอยที่จะหลบเลี่ยงไม่เผชิญหน้ากับความจริงที่มันไม่สะดวกไม่สบายอยู่ตลอดเวลา คุณฮารารีบอกว่า 10 วันนั้นน่ะเขาได้รู้จักตัวเองแล้วก็ได้เข้าใจมนุษย์เพิ่มขึ้นมากกว่าที่เขาเรียนรู้มาตลอดชีวิตซะอีก และที่ทำแบบนั้นได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้จะต้องพึ่งพลังเทพผีปีศาจพลังประหลาดอะไรเลย ตัวเขาก็แค่เฝ้ามองสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเท่านั้น เรื่องสำคัญที่คุณฮารารีได้เรียนรู้ในวันนั้นน่ะก็คือว่า อ๋อ ต้นตอของความทุกข์ที่มันอยู่ลึกลงไปสุดๆเลยเนี่ย มันอยู่ที่แพทเทิร์นการทำงานของจิตเรานี่เอง เวลาเราอยากได้อะไรสักอย่าง แต่สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น จิตของเราก็จะเริ่มสร้างความทุกข์แหละ ความทุกข์ไม่ใช่สภาวะที่จับต้องได้ในโลกภายนอก ความทุกข์คือปฏิกิริยาตอบสนองทางความคิดที่เกิดขึ้นเพราะจิตของเรา คำถามที่ 3 หลายปีมานี้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาก การทำสมาธิของคุณมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง คุณฮารารีเล่าว่าตัวเขาก็มีความอยากตอบรับไปบรรยายงานนั้น อยากตอบรับไปบรรยายงานนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำสมาธิเนี่ย เขาจะมีวินัยในตัวเองสูงมาก เพราะเขารู้ว่ามันคือเรื่องที่สำคัญจริงๆ สมาธิคือบ่อเกิดความสำเร็จในทางวิชาการของเขา ดังนั้นเวลาที่เขาวางแผนงานประจำปีเนี่ย อย่างแรกเลยที่เขาจะใส่ลงไป อย่างเช่นในปี 2017 15 ตุลาถึง 15 ธันวา เขารู้ว่าเขาจะต้องไปอินเดียเพื่อไปเข้าคอร์สวิปัสสนาแบบ 60 วัน เขาก็จะเขียนอย่างเงี้ยใส่ลงไปในตารางเวลาเป็นอย่างแรกเลย ธุระอย่างอื่นในชีวิตมีหน้าที่โยกย้ายตัวเองให้มันลงล็อกเพื่อให้เขาเอาไปเข้าคอร์สให้ได้ เขาทำอย่างนี้ปีก่อนหน้า ปีที่ผ่านๆมาเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน คำถามที่ 4 นึกภาพการเข้าคอร์สสมาธิ 60 วันไม่ออกเลย ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง แล้วมันมีประโยชน์กับการใช้ชีวิตยังไงบ้าง คุณฮารารีบอกว่าอย่างแรกเลยนะคือมันยากมาก คือที่นั่นน่ะไม่มีอะไรเลยที่จะรบกวนสมาธิของเรา ไม่มีทีวี ไม่มีอีเมล ไม่มีมือถือ ไม่มีหนังสือ แล้วเราก็ไม่ต้องจดอะไรเลยด้วย สิ่งที่เราจะต้องทำอ่ะก็มีแค่อยู่กับปัจจุบัน โฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆตอนนี้เท่านั้น คุณจะเจอสิ่งที่คุณไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเองผุดขึ้นมา แล้วคุณก็จะเจอสิ่งที่คุณไม่ชอบเกี่ยวกับโลกใบนี้ แล้วคุณก็จะมองเห็นเลยว่าชีวิตคุณที่ผ่านมาใช้เวลาหมดไปเยอะขนาดไหนเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ต้องรับรู้เรื่องราวพวกนี้ หรือไม่ก็ความพยายามของคุณในการซุกซ่อนเรื่องพวกนี้เอาไว้ใต้พรม ตอนแรกอ่ะเขาก็จะให้เราเริ่มจากเรื่องพื้นฐานก่อน ให้เราจับสังเกตความรู้สึกที่ร่างกายลมหายใจเข้านะ ลมหายใจออกนะ จับสังเกตความรู้สึกที่ท้องที่ขา แล้วพอเราเชื่อมต่อความรู้สึกของเราเข้ากับร่างกายได้แล้วอ่ะ เราก็จะมองเห็นเลยว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นบ้าง ไม่ว่าจิตของเราตอนนั้นจะเป็นยังไง เราจะมองเห็นทุกอย่างแบบชัดเจนมากว่าอะไรเป็นอะไร เราอ่ะจะจับสังเกตความรู้สึกโกรธ กลัวหรือว่าเบื่อไม่ได้หรอกนะ ถ้ากระทั่งแค่ว่าจับสังเกตลมหายใจยังทำไม่ได้เลย ลมหายใจอ่ะคือมันง่ายไปเลยนะ ถ้าเทียบกับการจับสังเกตความรู้สึกโกรธหรือว่าความรู้สึกกลัว ทุกคนน่ะก็อยากจะเข้าใจความโกรธความกลัวกันทั้งนั้นนั่นแหละ แต่เขาก็จะมองว่า จับสังเกตลมหายใจหรอ ไม่เห็นมันจะสำคัญเลย แต่ว่า ถ้ากระทั่งแค่สิ่งที่มันง่ายมากๆ ชัดเจนมากๆ อย่างลมหายใจเนี่ย คุณยังจับไม่ได้ คุณจะไปจับสังเกตความโกรธได้ยังไง อันนั้นน่ะมันคือระดับพายุเลยนะ มันยากกว่ากันมากๆเลย แล้วเราก็ฝึกแบบนั้นน่ะไป 60 วัน แล้วสติของเราก็จะโฟกัสได้ดีขึ้น เราจะมองเห็นอะไรชัดขึ้น แล้วเราก็จะเริ่มดำดิ่งลึกลงไป จนเรามองเห็นว่า ความโกรธสารพัดอย่างของเราเนี่ย มันผุดโผล่ขึ้นมาจากตรงไหน ความกลัวของเราเนี่ย ทั้งหลายทั้งแหล่ของเราเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และที่เราต้องทำเนี่ย มันก็คือแค่เฝ้าดูสังเกต ไม่ได้ต้องทำอะไรเลย เราไม่ได้ต้องเล่าเรื่องราวความโกรธของเราออกมาด้วยซ้ำ เราไม่ได้ต้องต่อสู้ขัดขืนความโกรธอะไรของเราเลย ทั้งหมดที่เราต้องทำก็คือแค่ มองดูมัน เท่านั้นเอง ความโกรธคืออะไรกันนะ ความเบื่อล่ะคืออะไร พวกเราใช้ชีวิตกันมาแบบปีแล้วปีเล่าอยู่กับความโกรธความกลัวความเบื่อหน่ายอยู่แบบทุกวี่ทุกวันน่ะ แต่พวกเราไม่เคยสังเกตมันเลยจริงๆว่าจริงๆแล้วความโกรธเนี่ยมันรู้สึกยังไงกันนะ เพราะว่าพวกเรามัวแต่ติดอยู่กับความโกรธมากเกินไป ฝึกสมาธิ 60 วันน่ะก็คือการให้โอกาสตัวเอง คือความโกรธอ่ะมัน จะเกิดขึ้นแบบคลื่นก็ได้นะ คือเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆซาหายไป หรือว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ต่ออีกหลายวัน แล้วเราอ่ะก็จะไม่ทำอะไรอีกหลายวันด้วยนะ ที่ทำก็คือแค่สังเกตมันดูเลยว่า ความโกรธคืออะไรกันนะ มันมีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายของเราบ้างนะ ตอนที่ฉันโกรธเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในจิตของเราบ้างนะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดที่คุณฮารารีบอกว่าตัวเขาจับสังเกตมาได้นะคะ นั่นก็คือการเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในตัวเรานั่นเอง คำถามสุดท้ายนะคะ มีคำแนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากลองเริ่มต้นฝึกสมาธิบ้างไหมคะ เวลามีคนมาบอกคุณฮารารีว่าจะเริ่มทำสมาธินะ คุณฮารารีจะเตือนเขาก่อนเลย 3 อย่าง 1 คือสมาธิเป็นเรื่องจริงจังและทำยากนะ สิ่งที่เราจะเจอบ่อยเลยอะตอนทำสมาธิคือสิ่งที่เราใช้เวลาทั้งชีวิตเราวิ่งหนีมัน เป็นต้นว่าความกลัว ความรู้สึกผิดบาปในใจ ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายของเรา ความรู้สึกยากลำบากพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่เจอแน่ๆในตอนที่เราทำสมาธิ 2 เลยก็คือเพราะว่าสมาธิอะเป็นสิ่งที่ยาก ดังนั้นอย่าฝึกด้วยตัวเอง หาครูสมาธิดีๆจะดีกว่า 3 คืออย่าคาดหวังว่าจะเจอปรากฏการณ์พิเศษ การทำสมาธิคือกระบวนการที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ยอมรับความจริงอย่างที่มันเป็นอยู่ บางคนมาทำสมาธิเพราะว่าอยากเจออภินิหาร บางคนก็มาเพราะว่านั่งสมาธิแล้วแบบมันอิ่มใจสบายใจชอบนั่งแล้วรู้สึกดี แต่พอนั่งไปก็แบบปวดตรงนั้นเมื่อยตรงนี้เบื่อกลัว แล้วก็บอกว่าตัวเองนั่งได้ไม่ดี ทำสมาธิแบบนี้ไม่ work มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ ถ้าทำสมาธิมา1ชั่วโมง แล้วสิ่งที่คุณจับได้ทั้งหมดอ่ะคือแค่ความปวดกับความเบื่อเลยเนี่ย ก็แปลว่าคุณเข้าใจความปวดกับความเบื่อของตัวเองดีขึ้นแล้วไง คุณยอมรับความปวด ความเบื่อ ความรู้สึกนั้นของตัวเองได้ดีขึ้น อันนั้นน่ะคือการทำสมาธิที่ยอดเยี่ยมแล้ว ตามข้อมูลที่นัดหาได้ก็คือคุณฮารารีเริ่มทำสมาธิมาตั้งแต่ปี 2000 ทุกวันนี้เขาทำสมาธิทุกวันวันละ 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ทุกๆปีเขาจะเดินทางไปเข้าคอร์สสมาธิระยะยาวแบบ 1-2 เดือนปีละ 1 ครั้งค่ะ คุณฮารารีเนี่ยนอกจากจะเขียนหนังสือเก่งแล้วเนี่ยยังเล่าเรื่องสมาธิได้เก่งมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกท่านจะถูกใจเนื้อหาบทสัมภาษณ์ที่นัดคัดเลือกมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ live well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ